สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็มา
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมสวัสดี
ทานข้าวนะครับ FC
FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ เห็นปลาทูผมชอบเลยครับ FC นะ
นะครับ
อันนี้มีขี้ไหมนี่
ปลาทูเค็ม
เอาเหรอ
เอา
ขี้มันต้องมีนะ FC
นี่ครับ FC
นะก็วันนี้เมนู หอยนะครับโอ้โห
หอย
หอยข้ามปี
จั
ฮะ ไข่
ดหาดได้ <coughs> สวยงามมากเลยนะ FC มีไข่นะ
ผัก อันนี้ก็ผัก
นี่ครับผม
โอ้นี่
มีแต่ผักอันนี้แจว
โอ้โ
ปลา
มา
ห
ทูเค็ม
ผมเนี่ยกินกับอัน
หอยต้มหอย
เมนเกลผมก็อิ่มแล้ว
แจว
นะพี่น้องมากินข้าวด้วยกันเนาะวันนี้แม่มาต่อยขอ bye bye นะฮะลดหุ่นนะพี่น้อง โอ้วันนี้นั่งนะครับ
หอย
FC
นี่
มานะครับพี่น้องกินข้าวด้วยกันนะครับ
หอยหอยจะมีแล้ว หอยพันปีข้ามปี ผักแจวคืออะไร
ท่านกินข้าวด้วยกันเนาะ
หอยปีกายนี่
หอย
ก็มีเมนูก็คือ
มากินเบิ้ง
หอยใน FC แล้วก็ไข่มดแดงนะฮะ
ย้ายสั่งกันดูดิ
แม่มาต่อยแม่เสีย
ลดหุ่น
ลดหุ่นครับ
มือเขา
แม่ก็เอาอะไรมาให้
ครับ
แกงปลาใส่ ดอกสังคอนเคม
เมนูเด็ดทั้งนั้นเลยนะพี่น้อง กินข้าวทุกท่าน
ผมจะได้เมียสวยแล้วครับพี่น้องหุ่นดีเพียว เข้าท่า
ที่ไหน
เข้าท่า
มาก็เป็นยังไง ไม่ได้ผัก
แจ่วแบบนี้เข้าท่า
ผักนะปุ๊บ
นะอาหารมื้อนี้อร่อยที่สุดคือแจ่วครับ
FC มาทานข้าวกัน
กินเบิ้งหอยน้อยผักทานปี ขวดเลย หินเบิ้งหินเลย ไปไป จะกินเจียว ผักอยู่แล้ว
ผมภูมิใจอย่างหนึ่งนะฮะ FC ไปทำบ้านที่ทิศ แม่ผู้ใหญ่เพิ่นมาเฝ้าพวกเรานะฮะ FC
คุณมาดูอ่ะ
มาเฝ้าเลย กลัวเหงา มาอยู่เป็นเพื่อน
คุณบอก
ใช่
อ๋อผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิงเหรอ
เมียไปเมีย
อืม
แล้วไปเอากระติบข้าวที่ร้านที่เราไปกิน
มาตัวลืมปิ้งข้าวไปบอก
ไปเอาแล้ว เจ๊บอกว่ากำลังแชร์คลิปพวกเรา
กำลังแชร์
กำลังแชร์ คลิปของพวกเราทีมสิกายลงเฟซบุ๊ก
เดี๋ยวจะมีคนแชร์
อยู่ไซบันนี้ติบข้าว
อยู่รถ
มากินแต่ละนี่ปลาเค็ม ปลาเค็มล้างกับจาน
ร้านกัปตันนะฮะกัปตัน แซ่บๆครับ ภูมิใจดีใจมากเลย
ตาดูเลย
ผมจะได้เมียหุ่นดีครับ FC ทุกท่าน
อ๋อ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 
โตกำลังฟันแบบ โตกำลังฟันแบบ
เขียนเลยนะฮะ
ตกเต็มหมดเลย
ถ้าลงหุ่นแบบนี้ได้ไม่ผอมก็ตาย
ทำไมรถ พอพยาง
มันมีกันไปเยอะ มันมีกันถึงเวลาไม่กิน
หอยมีแต่ดินบ่เชียว
หาไม่หามาหรอกแช่ตู้เย็นรถเอาว่ามึง
หอยล่างเด้อเมื่อกี้เนี่ยมันบอกออก มันติดไปในนี่ละ
โอ้ มื่ออื่นฮอนนี่ไปเด้อ
อืมเอาเดี๋ยวกินไป
โอ้ย เจ็ดเบียกมือเมื่อยนี่อิ่มเป๊ะอิ่มเป๊ะ
นะ แซ่บนะ
โอ้ย
ปิ้งบ่ให้มันแห้งหลายมันต้องแซ่บปิ้งแห้งมันบ่เป็นกระแซ่บ ถ้าปิ้งแบบซ้ำนี่พอดี
อืมเฮ้ย
อืม มามามา อืม ได้เลย
ผักสุขภาพดีกินผักธรรมชาติ
แรงก็ล่มอีกแล้ว
หนาวเนาะ
มันก็บ่ถือว่าหนาวเลย นอนไปเป็นห้องขาก็อุ่น
รู้สึกไงบ้าง
เป็นผู้ดีเนาะ คุณพาเข้าแบบมา หา
รู้ว่า
ไข่มดแดง
มาเด้อกินข้าว
แล้วก็หอย
หอยข้ามปี
เดือนนี้พฤษภา มีนา มีนาฝนตก
หาเห็ดขายอะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ